ตอนนี้มีบางเขตข้าง
เธอเปิดกี่โมงห้าโมง สิตาเปิดกี่โมงร้านเนี้ย
เดี๋ยว
This restaurant is open time uh,
Uh, we only open the dinner. Yeah,
dinner only dinner
yeah. So five to eleven.
five to eleven
Yeah, five p m to eleven p m.
ไฟไฟเส้น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด six hour
Yeah,
โอ
but <laughs> yeah.
้
So, but we go, we try to open the lunch soon.
อืม
Yeah, but now it's like uh, only the dinner.
อืม but it's operate is
ฟูเทนเดอร์
very high.
แค่สายสายตรงไม่สายอะไร
Blue Tender
อันนี้กินยังไงพี่อ๊อจิ้มกับอะไร
สด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรอกันดิ
ทำไมอ่ะ
เอาเลยเหรอ
ก็ insert แล้วอยากจะลองก็กิน
กินได้ได้เพราะ insert ไปแล้ว
อันนี้คืออะไร
เพราะมันไม่เห็นอยู่แล้ว
What it is? อันนี้คือไข่หอยเม่นเมนไทโกะอยู่ข้างบน
Oh, ubi. So we put the like no
อ่าโรบิส
ไม่ไม่มาว่ะ
เป็นเนื้อสด แล้วข้างบนเป็นอูนิ
อ่า
caviar.
แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นคาเวียร์
ทั้งคำนี้เลยนะ
Yeah, eat all together.
ไปเลย
Yeah.
ว้า
ไม่มาว่ะ
อร่อย
มาพักไม่แน่น
วันนี้เราอยู่ Wu Tender Bangkok นะครับว่าอยู่ที่ซอยร่วมฤดี
เอาเขาได้ไหม
ร้านนี้เจ๋งมากเป็นของน้องคนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นตัวเขาแหละนะครับ แล้วก็เป็นร้านนี้เป็นร้านที่คัดเนื้อได้ดี และ cutting เนื้อเขาเนี่ยพอเขาเขา cutting มาแล้วเนื้อยังฉ่ำอยู่เลยนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ grill อะไรทั้งสิ้นนะ
หวานมาก
เส้นเนื้อสวยมาก แล้วก็ลายเนื้อตัว marble เขาแบบ texture ดีมาก มีความหนามาก วันนี้มีอันนึงที่อยากกินมากคือ อยากลอง Chateaubriand เขามาก
คืออะไร
Chateaubriand มันจะเป็นเนื้อส่วนหนึ่งที่แบบจะหั่นหนาหน่อยแล้วมันจะนุ่มมากเพราะมันกล้ามเนื้อวัวมันจะมันจะเป็นส่วนที่อ่อนแรงสุดอ่ะ นี่แล้วตัวนี้ก็ต้องรู้จักไว้หน่อย ยูเกะจะเป็นเนื้อดิบ
อ่ะเดี๋ยวนะให้ให้มองกล้องหน่อยยูเกะ
เอาแบบ
คนชอบเนื้อบอกเลยนะสวรรค์
ร้านนี้นะเนี่ยในยุเกะคือจะเป็นอย่างนี้ครับ วิธีการกินเป็นดิบอย่างนี้เลย และกินคู่กับไข่ ซึ่ง มันจะเป็นส่วนที่อ่อนแรงสุดอ่ะ นี่แล้วตัวนี้ก็ต้องรู้จักไว้หน่อย ยูเกะจะเป็นเนื้อดิบ
อ่ะเดี๋ยวนะให้ให้มองกล้องหน่อยยูเกะ
เอาแบบ
คนชอบเนื้อบอกเลยนะสวรรค์
ร้านนี้นะเนี่ยในยุเกะคือจะเป็นอย่างนี้ครับ วิธีการกินเป็นดิบอย่างนี้เลย และกินคู่กับไข่ ซึ่งไข่ที่จะใช้กับเมนูนี้ได้จะต้องเป็นไข่สดใหม่
แบบ
เพิ่งออก
อ่าเจ้าของร้านค่ะ
สิตาครับมา
น้องติดตาไอ้โต้งออกไปพี่โต้งไม่เกี่ยวกับมึง
สิตานี่ใช่คุณแม่นั้นป่ะ
เลยไล่ไปเลยไล่ไปเลย
ไหลไปเลย
นี่ฮะน้องนี่เจ้าของร้านค่ะ
เธอเมื่อกี้ สิตาครับมา
น้องติดตาไอ้โต้งออกไปพี่โต้งไม่เกี่ยวกับมึง
สิตานี่ใช่คุณแม่นั้นป่ะเออแม่
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะไม่ใช่
ไล่ไป
จะบ้าหรือไงร้านร้านอยู่ตรงไหนคะ
หน้ากระ เอ่อร่วมฤดีค่ะซอยร่วมฤดีค่ะ
เจ็ดสิบสอง
ถ้าคนชอบ
เขาเป็นผู้หญิง hyper นะคือ
ว่าเจ็ดสิบร้อยห้ามาอยู่
ทำเยอะมากอ่ะวันนั้นครั้งก่อนเราไปที่
ทำ
ขนมปัง
ซอยอารีเป็นร้านขนมปังอร่อยมากอร่อยใช่ไหมซอยอารีถูกไหม
ขนมปัง ใช่เปิดกี่โมงคะ
ใช่ เปิดห้าโมงเย็นค่ะ
เปิดห้าโมงเย็น
ปิดห้าทุ่ม
ปิดห้าโมงครึ่ง
เมื่อกี้เราก็คุยกับเชฟ
หกโมง
ไม่ต้องพูด
เราก็คุยกับเชฟเราบอกว่าเชฟทำมื้อกลางวันไหมอะไร
เนี่ยเขาก็อยากทำ
อืมเพราะว่าแต่มื้อกลางวันมันต้องเซตเมนูใหม่อีกแบบนะเพราะว่า
ใช่ใช่แบบเพราะ
มัน
โลโก้กับโก้เลยอ่ะ
คนเหมือนคนคนแบบเกาหลีญี่ปุ่นเขาจะชอบทำอะไรที่เป็นแบบ ingredient วันเดียวหมด
อ่า
ไม่ไม่เหมือนครัวไทยนึกออกไหม
อ่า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 ครัวไทยมันจะสต็อก
ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวหนูทำงานต่อก่อนนะครับเพราะเป็นเป็นงานที่แบบไม่ค่อยได้อยากทำสักเท่าไหร่
แต่จะไปเกี่ยวแล้วนะ ไม่อยากทำอะไรจะไปเกี่ยวแล้ว
โอ้ยงานอะไรอะพี่โก้
เป็นงานที่แบบว่าไม่ค่อยไม่คือไม่ไม่ค่อยอยากทำสักเท่าไหร่หรอกจริงๆเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อ
ไม่อยาก ไม่อยากทำ
อ่ะ
ไม่ enjoy แล้ว ไม่ enjoy
เดือนที่แล้ว feedback ดีไหม
อันนี้เป็นชุดสามบาทมันอยู่ข้างนี้
อร่อยมาก
โต้งเจ็ดสิบร้อยน่าจะอยู่นี่
ไม่รอด
เอาแล้วใครรับคุณจ้าเชฟ
วูเทนเดอร์
น่าจะไม่ใช่หรอกก็คือเอาที่สี่ร้อยห้ามาอยู่นะก็ไปขยับได้ได้
อร่อยมาก
โต้งเจ็ดสิบร้อยน่าจะอยู่นี่
ไม่รอด
เอาแล้วใครรับคุณจ้าเชฟ
วูเทนเดอร์
น่าจะไม่ใช่หรอกก็คือเอาที่สี่ร้อยห้ามาอยู่นะก็ไปขยับได้ได้
เอาก็เอาไปอ่านมา
เรารู้จักกันแล้ว
นี่
ใช่ไหมเพื่อน
ยังไงก็ต้องมีสักตัวนึงเล่นอะไร
ได้เลย
ไม่อร่อย
แบ่งเลย
พี่โก้หันมา
เราถ่ายรูปก่อน
อร่อย
อร่อยมาก
อันนี้สาหร่าย
เอาไปไม่ได้ไม่ได้
อร่อยมากบอกเลยว่า
เอายี่สิบไว้หลัง
พี่เป็นคนกินเนื้อไงแล้วแบบมันแบบ อร่อยแค่ไหนนะ ถามใจจะดู
มันขยะติดประตูได้เลย
หมดแล้วนะพี่อ้อมไม่ได้กินแล้วล่ะ
เออโทษครับคุณโก้ มึงเหลือให้กูบ้าง ชิบหายเขามีห้าชิ้นมึงกินไปสามเปล่าเนี่ย
ใจอร่อยมาก
อันนี้สาหร่าย
อร่อยมากบอกเลยว่า
เอายี่สิบไว้หลัง
พี่เป็นคนกินเนื้อไงแล้วแบบมันแบบ อร่อยแค่ไหนนะ ถามใจจะดู
มันขยะติดประตูได้เลย
หมดแล้วนะพี่อ้อมไม่ได้กินแล้วล่ะ
เออโทษครับคุณโก้ มึงเหลือให้กูบ้าง ชิบหายเขามีห้าชิ้นมึงกินไปสามเปล่าเนี่ย
อร่อยจริงหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ไอ้ไฟตรงเนี้ยมันไปโดนโป๊ะ โป๊ะไง
ทำไมทำไมเธอ
ตัดตัดตัด
ทำไมเธอถึงกินเนื้อวะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้เราไม่ค่อยเห็นผู้หญิงสวยๆมันกินไง
อุ้ยเขากินแล้วนะนั่นแหละ
จริงเหรอ แฟนเธอทำอะไร
อร่อยมาก
แฟนหนูทำอะไร
แฟนเธอทำงานอะไร
ไว้หลัง
พี่เป็นคนกินเนื้อไงแล้วแบบมันแบบ อร่อยแค่ไหนนะ ถามใจจะดู
มันขยะติดประตูได้เลย
หมดแล้วนะพี่อ้อมไม่ได้กินแล้วล่ะ
เออโทษครับคุณโก้ มึงเหลือให้กูบ้าง ชิบหายเขามีห้าชิ้นมึงกินไปสามเปล่าเนี่ย
อร่อยจริง หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ไอ้ไฟตรงเนี้ยมันไปโดนโป๊ะ
แฟนเธอทำอะไร
อร่อยมาก
แฟนหนูทำอะไร
แฟนเธอทำงานอะไร
แฟนหนูทำก็ช่วยกันเนี่ยค่ะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคนะ
ดูดูนี่
เจอกัน
ดูแสงให้หน่อย
ฝากด้วยครับวูเจนเดอร์
เปลี่ยนแสง
สวรรค์ของคนชอบเนื้อ ปิดเปิดห้าโมงปิดห้าทุ่มนะครับอยู่ตอยนะ
ร่วมด้วยดี
ร่วมด้วยดี เฉียบมาลองแล้วคุณจะติดใจแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตไปแบบ ไปปวด